สวัสดียามค่ำคืนครับทุกคน วันนี้มาแบบไม่เปิดไฟกันบ้างครับ นี้พามาชมปลารอบดึก ตอนนี้เป็นเวลา 21:00 น.นะครับ ในตู้นี้ก็จะมีนกแก้วซันต้านะครับ เทคนกแก้ว นกแก้ว yellow นะครับ พระเอกของเราก็จะเป็นเสือตอนะครับ เสือตอลายใหญ่นะครับ เสือตอวีคว่ำนะครับ เสือตอลายใหญ่นะครับเสือตอลายใหญ่จะมีทั้งหมด 2 ตัวนะตอนนี้แล้วก็เดี๋ยวจะมาอีกเพิ่มอีก 2 ตัวนะครับค่ำคืนนี้ แล้วก็มี L165 นะครับ อันนี้คือสำหรับปลาเมทปลาโต้ปลามังกรทั้งหมดนะครับ พี่ๆน้องๆท่านใดที่ชื่นชอบสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับผม ขอบคุณครับ